สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพัฒนาการของกรุงรัตนโกสินทร์สมัยปฏิรูป ในหัวข้อ ปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงในสมัยรัตนโกสินทร์ที่นักเรียนจะเรียนต้องมาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ 1. วิเคราะห์พัฒนาการของไทยสมัยรัตนโกสินทร์ในด้านต่างๆได้ 2. วิเคราะห์ปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ได้ นักเรียนต้องทำแบบทดสอบในรายวิชานี้ก่อนนะคะ หัวข้อนี้มีด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อ ทำทันกันไหมคะ ถ้าทำทันต่อไปเรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่ 1 งองู ข้อ 2 กอไก่ ข้อ 3 งองู ข้อ 4 งองู และข้อ 5 ข้อสุดท้ายขอไข่นะคะ รู้หรือไม่ นะคะ มีใครทราบไหมคะว่าผู้ใดเป็นผู้ปรับปรุง บ้านเมืองด้วยการให้ข้าราชการสวมเสื้อเข้าเฝ้าวันนี้ครูจะพานักเรียนย้อนเข้าสู่ความเจริญในช่วงของรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 6 ไปกันเลยนะคะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ขึ้นครองราชย์นั้น พระองค์ทรงรับเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาใช้ในการปรับปรุงประเทศด้วยเหตุผลที่สำคัญคือ 1. วิทยาการและความเจริญก้าวหน้าแบบตะวันตกได้หลั่งไหลเข้ามาในภูมิภาคของเอเชียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ จำเป็นสำหรับอนาคตของไทยที่จะได้เรียนรู้เพื่อความเข้าใจและความคิดของชาวตะวันตกและสามารถนำความรู้มาในการพัฒนาประเทศได้ 2. ในช่วงนี้ลัทธิจักรวรรดินิยมกำลังแผ่ขยายเข้ามาในประเทศเพื่อนบ้านดังนั้นไทยจึงต้องยอมรับเอาอารยธรรมตะวันตกเข้ามาปรับปรุงประเทศให้ทันสมัย การทางการเมืองกับการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก ในพุทธศักราช 2394 ช่วงรัชกาลที่ 4 ขึ้นครองราชย์ชาติตะวันตกเข้ามายึดประเทศอินโดนีเซียพม่าอินเดียมาลายูยวน ซึ่งชาติตะวันตกจะใช้วิธีการ ต่อไปนี้ 1. เข้ามาติดต่อค้าขาย 2. อ้างข้อขัดแย้งความไม่เป็นธรรม 3. อ้างความล้าหลังของชาตินั้นๆ 4. ใช้กำลังเข้ายึดทันทีนะคะ วิกฤตการณ์ทางการเมือง อันนี้เป็นวิกฤตการณ์ทางการเมืองการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกนะคะ ดังนั้นในสมัยของรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 5 จึงทรงดำเนินนโยบายที่มีผลต่อการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกไว้ 3 ประการ เป็นนโยบายการรองรับนะคะ วิธีการของพระองค์ทำอย่างไร 1. การผ่อนหนักเป็นเบา 2. การปฏิรูปบ้านเมืองให้ทันสมัย 3. การผูกมิตรกับชาติมหาอำนาจ นะคะ 1. นโยบายการผ่อนหนักเป็นเบาทำอย่างไร ลัทธิการล่าอาณานิคมหรือลัทธิจักรวรรดินิยมเริ่มเข้ามารุนแรงในตั้งแต่สมัยของรัชกาลที่ 4 และรุนแรงมากที่สุดช่วงของสมัยรัชกาลที่ 5 นั้นทั้งสองพระองค์ทรงพยายามทำตามความต้องการของชาติมหาอำนาจดังนี้ นะคะ 1.1 พระองค์ทรงยอมทำสนธิสัญญาที่เสียเปรียบก็คือสนธิสัญญาเบลลิง 2. พระองค์ยอมเสียดินแดนให้กับฝรั่งเศสและอังกฤษในของรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 รวมทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันนะคะส่วนนโยบายอันที่ 2 นโยบายการปฏิรูปบ้านเมืองให้ทันสมัยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 พระองค์จะทรงปรับปรุงบ้านเมืองในทุกๆด้าน ซึ่งจะยกตัวอย่างดังต่อไปนี้ ในสมัยของรัชกาลที่ 4 ที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือการโปรดเกล้าให้ข้าราชการสวมเสื้อเข้าเฝ้า 2. สมัยรัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงปฏิรูปทางด้านการปกครอง ตั้งกระทรวงต่างๆ ทรงจัดกองทัพอย่างยุโรป ปฏิรูปด้านกฎหมาย ปฏิรูประบบเงินตรา ตั้งธนาคารขึ้นเป็นครั้งแรก นอกจากนี้พระองค์ยังทรงจัดตั้งการระบบการศึกษาปฏิรูปด้านการศึกษาของคนไทย จัดด้านสาธารณูปการสมัยใหม่ เช่น สร้างทางรถไฟ การขุดคลอง สร้างถนน ประปา ไฟฟ้า ไปรษณีย์โทรเลขนะคะ ถือว่าเป็นการปฏิรูปครั้งยิ่งใหญ่ 3. นโยบายการผูกมิตรกับชาติมหาอำนาจในยุโรป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ของเราเสด็จประพาสยุโรปเพื่อเป็นการกระชับมิตรสัมพันธไมตรีกับประเทศยุโรป 2 ครั้งด้วยกัน โดยเฉพาะพระองค์ทรงสนิทสนมกับพระเจ้าซาร์แห่งรัสเซียซึ่งเป็นมหาอำนาจในขณะนั้น ดังนั้นชาติตะวันตกจึงเกิดความเกรงใจไม่กล้าที่จะมารังแกประเทศไทย นะคะ เราเรียนจบแล้วเนื้อหานะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียน เรื่องปัจจัยที่ส่งผลแต่ความมั่นคงและความเจริญของไทยในสมัยของรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 6 นะคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 และข้อที่ 5
วันนี้นะคะจบแล้วนะคะเนื้อหาเพราะนั้นพบกันชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ